โอเคนะครับ ตอนนี้เรา จะมาสถานการณ์มาสำรวจดูนะครับ ว่าเคอร์ฟิวมันเป็นยังไงนะครับ ตามมาครับ วันนี้ คุณนิกกลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับ
เอาครับ ตอนนี้ก็ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ว่ามี ทหารหรือมีอะไรหรือเปล่า มานี่ นี่คือสถานการณ์รอบๆนะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกรัชดาลาดพร้าวนะครับผม มืดมาก นี่พักเพื่อแมวครับ ไอ้นิดนี่ รู้สึกจะมีเสียงรถมานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสายตรวจหรือเปล่า ถ่ายไหมดีกว่า <laughs> พี่ว่า มันเมื่อคืนเดี๋ยวนะ